กิบโลครับ
พร้อมครับ And action.
ตื่นเต้น
ไปครับ
จูดี้เก่งมากครับ
สวัสดีค่ะคอลเลนค่ะตอนนี้อยู่ water park ครับสวนน้ำต้องตามมาห้องน้ำด้วยเหรอครับ
ผมไม่อยากจุกันจูดี้จูดี้
จูดี้พิเศษ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ครับ
จูดี้เชียร์พี่จอง ให้พี่จองชนะนะ
อ่าได้
สู้คาเลน
คอลแลนตกสองครั้ง
เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าการเล่นเกมนี้แบบมืออาชีพเขาเล่นกันยังไง แบบมืออาชีพ แพ้เป็นพระ
แพ้เป็นพระ
ชนะเป็นไหม
ชนะเป็น
ไหม
เป็น
เก่งมากไม่พูด
ผมไม่แพ้ผมชนะได้
ดูได้ยังไง
รู้แล้วเรา
ชนะชนะไม่ใช่โอ้คิดว่าชนะไม่ได้เนี่ย
พร้อมไหม
อะไรกับจูดี้กลัว
แล้วอย่าเข้ามาใกล้ออกไป
น่าสนุกมากค่ะ
วันนี้เราทุกคนมีความสุขมากค่ะสนุกมากค่ะใช่ไหม
อ๋อเร็วทุกคนมีความสุขด้วยค่ะ
Galaxy เอ ไอ is here
บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ